พียงทักทายสบายดีอันนี้คพอโหดคือเก่าเนาะพอโหดจะได้มาใช่กับดักหนูชิบปลายหลางใช่ยูดงตัวนี้แหละเราให้ทุกคน,นติดตามบึงการใช่กับดักหนูของพ อะไรนพอที่ได้ใ้อยู่เงาไหมตัวนี้แหละือเห็ุมันเก่เงานี่นะใ่ไหมเดอไวย ต้นมันเลยเอาผู้ไว้แต่บางผู้เรามันแก้ไปแล้วมันทื่เลยตัวมันง่ายมันแก้ไปกระเตลายได้ดุอยู่เลยสอบภูหินอาหลังมีโพจีใส่ย,ยูข้าไหมนี่ พ้นเลยพ้นเท่เออหนีน่ะก็โกนไม้ต่อไม้แตะเนีน่ยนะเริ่มมามากหลอกโอ้โหสีใจอยู่รุมมนียทีนี้เป็นโตลกลงมาเลยเกิดเห็นในต้นอยู่นี่คู่ไว้คือเก้าเลยนะบางทุกคนก็ดึงไปเลย จะทังมัน ทำสุดท้ายทุกคนเลยนะใช่ยุคก่อนเลเมื่อกันเที่ยวก็โกรธนิล่ะลิบไปลิบมาล่ะเก่งมุงมุ่งเฮ้ยอ้ํามนต้นใช่กับเก้าทุกคนเลยเห็นเยอะอยวนะม,นะม,มันนะเมนต้นใช่กับเก้า ย็ทับมือก็ทุกยอกไว้นั่นแล้วทุกคนเลยการใช้กับกับดักหนูของผู้โหดหมดทิ้ไปหลัง ตรงนั้นละพโพฮอดที่ได้กับบ้านเนาะมืออื่นไปแล้วโพธอดที่ได้มายามเราให้ทุกคนติดตามเบื้องการยามกับดักหนูของพอโพฮอดมันจะได้จะโตหรือโตเนาะทุกคนติดตามเบื้องตอนเช้ามืออื่นสบายดีทุกคนเมนื่อนีนกับพโพฮอดพาทุกคนไปเบื้องการยามกับดักหนูของพอโพฮอดที่ใส่เมื่อวานเนาะพโพฮอดก็ขึ้นมาดุกระดานเพิก่กะซอยเติมเลย ผู้ดีนประมาณเจ็ดเป็นโมงนี่แหละมาหรือประมาณกใใา็ให้ทุกคนดูน้ำโพเลยเนาะเด็ทุกคนดงที่โพฮอดใช่นะดงตัวนี้แหละใกล้เสีดอรวิทดาลนี่ก็แม่นอันโพโหดช่ใช่ดงตัวนี้เละจะลายนี่แหละให้ทุกคนดูน้วกัน หอด่านเยอมาประมาณรบประมาณแล้วในติดตามเพิ่งพบโอดี กูดทุกคนเนาือเลยดอเป็นแกลีงฮกนเออกระตโอ้ตัวพวกใหญ่ไหนตัวนึงแล้ว Nó có vậy cô Để đứng tủ lấy Một thự nè tôi đi lụt bò ลูดน่าหดบ้านะทับมีคลักบอนหรบอลรูลไเปเรื่องลางแลวนาลางต่อไปฮึถือไหวเลยนะทุกคนเลย ตัวเสเงติงตึงด,ด,ด,ด้โคจ้องไว้ไม่งมีจ้องไว้เลยม่งพาไปอ้ตัวนู่นไหวโคตรเลยโอ้ปุทโงหลืองเงี้ยนะนี่บอกกว่าหนูไหวพุทโงเหลืองเลยเยอะเบอร์เลยไดสอกแล้ว

กำห่างนะทุกคนกตัวทบบุรุษตายตายตายโล่งถุงกัดไม่มีตีออกไปนไม่ได้เปนมันเห็นโพ่ดก้อนแล้วรูม่ลด้ห่างมันโอ้ตัวบุรได้ thôi thì thôi lùm bay làm tụt bay vậy chắc làm thì tôi lười lười nữa thị quá ô đừng khâu đừng khâu cổ lên ô nuôi ai tôi มันถืกขอเอาไว้แล้วก็เป็นดึง,ด,งดึงกัดเฮาเฮาโกดดีเนาะนีะ่เนาะเฮาโกดแล้วนี่โอ้จักใดจักโตแล้วโอ้ก็ลืมนับล่ะนี่น้ำลงมัหม เฮ้ยทุกคนถึกอไปเลยดิโอ้หนูดกนี่หลายเนาะหนูสักหนูต้องข่าวหนูต้องข่าวบ่ย่ายีสับหนูวายเลยทุกคนเลยโบย่ายีส์บบย่ายีสับหนูวายเลยหนูวายใหญ่กว่าห่างยาวกว่า bị chắc lắm thì tôi lừa nữa này bẩn họ một trụ lời một kỳ lời một quá này ra อืมึงอีเลยได้ทุกคนเลยก็เตตายแล้วปอนี่ตูตายแล้วโอ้โอ้ทับแหววทุกคนเลยเนาะม่ได้ทับโคทับแหววนี่ชอบพิรุษเนาะเนาะพอฟุ้งไเนะ โอ้คนยู่นมักลอดตัวกิหินเนาะคนหลอดตักิหินนี่โอ้ก็เต้น่ายอยตัวนี้่ายอยกนเนาะพุทธหำหำมกอะหำเตกล็บนี่ปวดท้องเลยหำเตะผมนะ โค้งเกินต้นได้หลายคับไลยนันยังหวางนี่โอ้ยหลันเลยบุตรทุกคนเนาะโพดใจโอโพดนี่เอกมาไม่ต้นไปกินสวยบุตรเลยฮะหลังสุดท้ายบุตรทุกคนเลย นักกันยามกร็เล็บคงพหดก็มดโดนทุกคนเลยดิขึ้นหิวนักนี่ยยึเป่าบุพหุกนนับบุกก่อนถูกรึจะัู งกูอย่่นะทับแหวนนี่หนึ่งโตสองโตสามโตนะทับหางกระแตนะขี้โตนูนูเพาใหญ่หนูต้องข่าวนูต้องขา,น,งขาน้อยนตะริชี้ ห,หกหน่วยท้องเดล็กเนะี่ยเจ็ดกระเตะแล้วอันนี้ก็ได้ตีเอาก็การทับห่างเนาะยัวเงามันกระเตะนะเตื่นเลยเจ็ดวะเอ๊ะแปดตัวหน่วยอืมโอ้ได้แปดตัวตัวเลยหมดหน่วยจะตัว ด้ช่องตู่กะเตะได้หมดเตะได้หนึ่งสองสามสี่รูตรงขาวรูตรงขาวเนึ่งสองด้ช่องตู่รูตรงขาว ก็เตะได้ชี้ทุกคนเลยสํารับที่ชี้โตเตะนะชี้โตโตนี่ไงฮะเดูววันแรกสองนะการยำกับลูกหนูของโพฮอดก็เบิดเนาะวันนี้โพฮอดจะได้เมื่อแล้วบ่เนี่ยเมื่อเฮิร์นไปแล้วไอ้ทุกคนติดตาม ฮะวันนี้โพดอพ่อมาฮอดอันบอนอันโพดจอดรถไว้เลยเนาะ,ะพ่อมุกโพดม้ายามเมื่อกี้แหละเอารถมากที่องอหยางมันใกล้อารถดจักมากอันเมื่อเลยจัะบอกนะทงโพดก็ไม่ได้เอาเอายามน้ำหนุนพาไปกระต่ายลดนี่เดีหนูของโพดนอกระเตะนะเสื้อนี้เสือ้อกระต่าย Cô thì khi lốt mỡ Cái thơm đấy Lại lắp tôi đấy cho con ơi À, làm một con Nó có โคตรมากโทษเลยอะเลยนี่เนี่เต็มเปลาทั้งก๊อทั้งหนูทั้งกระเตเร็ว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 พ่อท้าวได้ไปงดีเดียวพอได้หนูป่าพ่อนี่นี่นี่พอได้หนูขัมีหนุ่มชงนี่นะเห็นพ่หนูอีโผนะน้าๆมาบอกเอีโผดู

ไปแปดตัดคือต็มเือข้างนต้นทุกคนเลยดูหายด้เลยคำว่าเบือนะก็พูดคยกินเราเบืบ่อปุ่นท้องมันเดนะมุกขึ้กันเลยทุกคนเลยตัวนี้ปุ่นท้งเขาดหวานท้องเขา กระเทยชอบแหววชอบโคบนล่นหนูหนูชอบขาวอันนี้กระเทยตัวนี้แหละเพอาหดตีอะไรทุกคนทับห่างนี่ท้องนี้ไปนลูกเด็กจะร้านอยู่ี่ขอนตัวนี้ทับตีอันนี้ก็บไม่ตีเอาก็กัน จนหักเก่งเลยขับโคตรปุริแปดล่นี่ได้ชุดถูกได้ยุดได้โคดเลยอยู่ก็โมไปใช่ไัใช่เลยพรได้ยู่ได้กินฮะรถแท้เลยไห้พวกเฮ็ดกินเนาะจักที่เฮ็ดได้ได้กินได้หล่อนั้นนะ จักลาบจักโคบ่มาบ่ได้เฮ็ดคล้ลาบบ่ทีได้เฮกินลาบกระแตด้วแห่กระแตที่โคดยามทุกรบยามมื้อเช้านี่ล่ะบ่ได้ไเาี่สมาเอาเด้อล่ะเตสยแล้วเนาะอปื้อืออยู่ดได้กระแตชี้โตนูวกับนู ทองขาวเลยล่ะโอ้ก so no like ็เป็นแฟโตแล้วโพจะอันเฮ็ดกินกระแตได้2โตสกินทาลุกเปกระแตโตตัวนี้แหละทับหางโพตีเอาลงเอาใหม่น่ะเลตัาหางบลูกตีบ่ทันก็เป็นไปเลยแ้โจะเ็ดกินโตเลจนออกินมนโพจะเฮ็ดลงึงข้าอยู่นี่เนาะึงข้าุกสิงสิกิน เนื้อข้าวซุกเลยกับลังสอยเนื้อข้าวซุกเลยกับทิเกฟิทกินเลยเออเกฟิทก,กินลาบเอานเนี่ยขา้าวก็โอ้ยนะอ่นอนๆเดี๋ยีดเรียบร้อยมีกต่ล้างแล้วกับกว่า,วาก่อนแล้วก็ตงสับล่าก่อนจะบ่าแล้วก็เอามาพักพักเลี้ยแล้วลก็ซุกเนาะ อีกเยอะสองตัว,วทุกี่ท่าท่าไปดิพวนี้เลยที่ท่าอยู่คนอ่าจะษอดลงปีจับลากว่าแล้วนะมีแต่ปีจับลามันลดมังเลืเสีวยวพักเลือก็หอยอยู่แต่ช่ดเลย นี่ต้องซุปรลาบเลยต้มโหต้มเครื่อง,งนอนในกันน่มันจะได้คล้าีก่งดีเร็วกว่าิ่งซุปลาปลุกแล้วกะเก็บพักก่อน có sao soup, khăn sống khăn soup. Soup lại một súp Anh nửa gặp Lung Ma Nam Tao Yao nửa kim cắp lọc của tai. Give chị nửa ngay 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 những lạy mẹ nữa. Ah, thôi. Hoody said, nãy. Kìa lọc cà đây. Hoody said. Người đất cuộc. Huh, nhạy. Ngôi đất kìa mô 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 เจ็บทีกินกบลับกนมีต่มแม่มานำัเเรากินกับเจ็ไปล้เพ่งปกตโอ้ตนุ่นมัน้าเยปุยลยตัโก้่าเลยคือหอมซอยแล้วตับขตับเอามันจะหอมห่านี้พักแล้วเนี่ เละเลยแต่ตหัวค่นนะนงเชน,นี้นเชน,นี้นเนาะปุ่มเลยเปุ่มเ้เลคันมะนาวบรดมะอกป่ะบระเดันมะนาวมะนาวดัเฉมะนาวมันซมเฉยอ้ยชบ้

เปิด그 <목소리> <목소리> <목소리>

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn การกินข้าวของพ่อฮอดก็ไม่ใช่ก็คือว่าอิ่มเลยเนาะสุดท้ายนะกอย่าลืมก็เลย่ยก็เชยก็ติดตามคลิปของพ่อฮอดที่เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนาะ